พุทธศาสนิกชนไหว้พระทำบุญอย่างต่อเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทราตั้งแต่เช้านะคะมีเจ้าหน้าที่วัดที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาทำบุญมีทั้งพุทธศาสนิกชนในพื้นที่บางส่วนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวและเป็นวันพระใหญ่ ผู้ที่เดินทางมาวัดมีจำนวนมากกว่าปกติบางส่วนนำไข่ต้มนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระพุทธโสธรตามความเชื่อแม้ว่าจะปรากฏข่าวพระครูสิริวิริยธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่พุทธศาสนิกชนบางส่วนมองว่าเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลยังคงศรัทธาต่อพระพุทธโสธรซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถและเป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา
พี่คิดว่ามันก็มีผลกระทบอยู่นะคะ ชื่อเสียง ของพระที่ทำให้เสื่อมเสียมาถึงวัดอะค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วอะค่ะ ถึงแม้จะมีข่าวก็ ไม่ได้หมดศรัทธา เพราะว่าเราศรัทธาที่องค์หลวงพ่อโสธรไม่ได้ศรัทธาที่พระองค์นั้นนะคะ พระองค์นั้นพี่ไม่รู้จักด้วยซ้ำค่ะ แต่เรามาเพราะว่าเราศรัทธาในองค์หลวงพ่อโสธร ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะสำหรับตัวเองก็ข่าวไม่ได้มีผลกระทบอะไรค่ะ
แม้แต่ทางเจ้าหน้าที่วัดซึ่งทำหน้าที่จัดระเบียบร้านค้าและการจราจรก็บอกว่าทำงานที่วัดนี้มานานแต่ก็ไม่ได้รู้จักผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวเป็นการส่วนตัวเชื่อว่าข่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลไม่ได้กระทบต่อความศรัทธาของศาสนาค่ะ
สามารถตอบได้เลยว่าเรื่องทางพระเนี่ยเขามีกรรมการทางฝ่ายสงฆ์ที่จะดูแลหรือให้เขาเอาคำตอบ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งผมยืนยันได้ว่า ศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่มีต่อองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเนี่ยไม่ได้หย่อนคลายมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่เกิดเฉพาะตัวบุคคลอย่างที่เราได้ยินมาหลายวัดหลายที่ต่างๆนะครับ
และเมื่อวานนี้ทางตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่วัดโสธรนะคะไปติดตามพระครูสิริวิริยธาดาหลังจากพบข้อมูลว่าไปเกี่ยวข้องกับสีกากอไก่แต่ก็ไม่พบตัวพระครูอยู่ภายในกุฏิและทราบว่าไม่ได้กลับเข้ามาที่วัดอีกค่ะ
นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่ศาลาพิบูลธรรมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่อำเภอเมืองพิษณุโลกโดยมีข้าราชการและประชาชนจังหวัดพิษณุโลกร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้ากันอย่างคึกคัก หลังมีกระแสข่าวว่าพระราชรัตนสุธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกพัวพันกับสีกากอไก่ ชาวจังหวัดพิษณุโลกบางส่วนบอกว่าคลิปภาพที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่กระทบกับพระพุทธศาสนาที่ยังมีหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนิกชนยังมีความศรัทธาเหมือนเดิมค่ะ
เรารู้สึกว่า ข่าวที่เกิดมาค่ะมันเป็นตัวบุคคลค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนายังมีหลักธรรมคำสอนเหมือนเดิมยังมีความศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ที่เรามาทำบุญก็เป็นความศรัทธาที่เรามีต่อพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมซึ่งเราศรัทธาที่ศาสนาและคำสอนเราไม่ได้ศรัทธาที่ตัวบุคคลนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับพระราชรัตนสุธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารและเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่มีข่าวพัวพันกับสีกากอไก่ล่าสุดก็ยังไม่สามารถติดต่อเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกได้ทั้งทางโทรศัพท์มือถือและการประสานงานผ่านเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็ยังไม่พบด้วยเช่นกันนะคะว่าเดินทางไปไหน ส่วนการทำหน้าที่ทางด้านคณะสงฆ์จะเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะภาคที่จะเข้ามาดูแลหากไม่มีเจ้าคณะจังหวัดก็จะมีการแต่งตั้งรักษาการแทนสำหรับกระแสข่าวที่ระบุว่าเจ้าคณะพิษณุโลกลาสิกขาไปแล้วยังอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะ
ก็ขณะนี้ก็ให้สำนักพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้ตรวจสอบอยู่นะกรณีถ้าทราบว่าท่านไปสึกที่ไหนอย่างไรเนี่ย ก็จะได้แจ้ง อย่างเป็นทางการแล้วก็ต้องรายงานไปที่ทางเจ้าคณะภาคต่อไปนะครับ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ย จากข้อมูลข่าวสารณวันนี้นะขณะนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนแล้วก็ยังไม่ทราบว่าท่านสึกจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
สำหรับพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกยังมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชมีผลงานเด่นด้านการปกครองและการศึกษาสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคในปี 2537 และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท 2 ใบรวมถึงปรัชญาดุษฎีบัณฑิตค่ะ